สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการไหว้3ระดับนะคะ การแสดงความเคารพด้วยการไหว้ เป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล ได้แก่
การไหว้ระดับที่1 เป็นการไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ ให้นักเรียนไหว้ตามลักษณะระดับที่1 ดังต่อไปนี้ ชาย ยืนตรง ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับยกมือไหว้ ทั้ง10นิ้วแนบชิดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ส่วนหญิงนั้นยืนตรงแล้วถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว ย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับประนมมือยกขึ้นไหว้นิ้วมือทั้ง10นิ้วแนบชิดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก การไหว้ระดับที่2 การไหว้ระดับที่2คือไหว้ผู้มีพระคุณและผู้มีอาวุโสมาก เช่น ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ ชายยืนตรงค้อมตัวลงให้ต่ำและสูงกว่าระดับที่1 พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ มือทั้ง10แนบชิดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว หญิงทำเช่นเดียวกันกับท่าที่ไหว้ในระดับที่1 แต่ขยับขึ้นมาให้สูงขึ้นมา จากระดับที่1เล็กน้อย การไหว้ระดับที่3 คือการไหว้บุคคลทั่วไป หรือผู้ที่ควรเคารพหรือมีอาวุโสน้อย ชายยืนตรงค้อมตัวลงให้ต่ำ แต่ให้สูงกว่าการไหว้ระดับที่2 พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ และให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ส่วนหญิงนั้นยืนตรงแล้วถอยก้าวข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว ย่อเข่าลง แต่ให้สูงกว่าการไหว้ผู้มีพระคุณ พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ทั้ง10นิ้วแนบชิดกัน ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ลำดับต่อไปเป็นการกราบเบญจางคประดิษฐ์ การกราบเบญจางคประดิษฐ์แบบชายและแบบหญิง ท่าเตรียมของชายนั้นจะเรียกว่าท่าเทพบุตร นั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดกัน ส้นเท้าไม่แบะออก จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นประนมมือระหว่างอก ปลายนิ้วชิด เบนออกจากตัวพอประมาณ ไม่กางศอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้น นิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดกลางหน้าผาก พร้อมกับค้อมศีรษะลง จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้พอดี โดยศอกทั้งสองข้างต่อกับหัวเข่า ขนานไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หรือก้นไม่โด่งจนเกินงาม ลำดับต่อไปเป็นการกราบเบญจางคประดิษฐ์หญิง ท่าเตรียมของหญิงนั้นเรียกว่าท่าเทพธิดา โดยนั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดกัน ปลายเท้าไม่แบะออก จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ให้ยกมือขึ้นประนมมือระหว่างอก ปลายนิ้วชิดกัน เบนออกจากตัวพอประมาณ ไม่กางศอก จังหวะที่สอง วันทา คือยกมือขึ้น นิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดกลางหน้าผาก พร้อมกับค้อมศีรษะลง จังหวะที่สาม อภิวาท ค่อยๆ ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ โดยศอกทั้งสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อย ลำดับต่อไปเป็นการกราบไหว้ผู้อาวุโสที่มีความเคารพมาก ผู้อาวุโสมาก ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้า ทอดมือทั้งสองข้างลงกราบพร้อมกัน ให้แนบทั้งสอง ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ไม่แบมือ ขณะกราบให้กระดกนิ้วขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว จากนั้นใช้มือประสานกันดันตัวขึ้น และอยู่ในท่าพับเพียบตามเดิม จากนั้นเดินเข่าถอยหลังพอประมาณแล้วลุกขึ้น